มีใครเคยสงสัยไหม มีใครเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ะไอปุ่มพุชสตาร์ทเนี่ย เห็นปุ่มพุชสตาร์ทไหม ถ้าเราขับขับรถอยู่อะ แล้วเราเผลอกดไปโดนปุ่มสตาร์ทอะรถจะดับไหม มีใครเคยสนใจเคยสงสัยไหม วันนี้ไม่ต้องสงสัย ผมจะ test ให้ดู เขาเรียกว่าไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น เราจะได้รู้ว่ารถมันจะดับแบบไหนยังไง แต่ผมไม่ได้ขับเร็วมากอยู่แล้วเพราะอยู่ในเต็นท์รถผม ดับ กลางอากาศ ดับกลางอากาศ และรถยังเข้าเกียร์ดีอยู่ นะครับ นี่ดูทุกอย่างยังไงนี่หมด เพราะฉะนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายมาก ผมแจ้งอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งว่าอันตรายมาก อย่าเผลอกดเฉียว อย่าเผลอไปแตะโดน ไม่ว่าจะหนึ่งวิสองวิสามวิ หรือจะกี่วิก็ตาม ผมไม่แนะนำให้ลองเด็ดขาด ถ้าเผลอกดไปโดน ระวังรถหลัง พี่วิ่งมาอยู่ เครื่องมันเครื่องยนต์มันดับโดยออโต้เมื่อกี้พี่เห็นกันแล้วนะ พอเครื่องยนต์มันดับออโต้ ข้างหลังมา อัดเต็มลักหลังพี่แน่ สมมุติถ้ามันเราเราเกิดเราซวยจริงๆ เรากดเผลอไปโดน หรือว่ามีลูกเด็กเล็กแดงเราไปกดไปโดนไม่รู้เรื่องแล้วเนาะมันเกิดขึ้นเราจะทำยังไง อันนี้ก็ถือถือว่าเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ที่ใครเจอปัญหานี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ นี่คือเราเข้าดีปกติเนาะแล้วเราก็ปล่อยรถปกตินะครับ เรากดไปโดนพอดีเห็นไหมครับเครื่องดับพอดี เห็นไหมครับ ยังวิ่งชะลอตัวอยู่จนเครื่องมันชะลอปุ๊บ สิ่งที่เราควรทำอย่างแรกคือ เอาดันเข้าเกียร์ P ให้เร็วที่สุด แล้วเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทเหมือนเดิม แล้วก็เข้าเกียร์เกียร์ D ต่อ นะครับ ถ้าเกิดรถรถไม่มีข้างหลังมาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมีรถมาก็ อาจจะเกิดประสบอุบัติเหตุได้ อย่างแรกที่ต้องทำที่สุด ก่อนอะไรเกิดขึ้นคือสติ สติ สติ นะครับ สิ่งที่สิ่งที่สำคัญคือสติในการขับรถยนต์นะครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและส่งหัวใจให้ผมด้วย เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ